หน่อยเอาอะไรมาวางใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวระเบิดตูมมาเนี่ยวะ ซัมซุงซัมซุงใหม่ โน้ตเจ็ด ทำชุดแรกออกมาเยอะระเบิด ไฟไหม้ โอ้ยรีบเรียกกลับไปแก้ตัวใหม่ ปรับปรุงใหม่ส่งออกมาอีกทีนึง หวังรวยแล้ว ระเบิดอีก <laughs> งดขายตอนนี้งดขายเลยรุ่นใหม่ ลงทุนไปเยอะ ขาดทุนเยอะมาก สัจธรรม มีได้มีเสีย ถ้ายุ่งกับเรื่องนี้ ก็ต้องมีได้มีเสีย มีกำไรมีขาดทุน มันเรื่องธรรมดา ซึ่งไม่มีใครต้องการ ต้องการส่วนเดียวต้องการกำไรส่วนเดียว อันนี้มาแล้ว ไปฟัดกับเขามาอีกแล้วเหรอนะ หรือแผลเก่ามัน โอ้แกเนี่ยโดนตาอยู่เรื่อยเนี่ย ก็ มาอะไร <laughs> ยุ่งเว้ยมีถนนเนี่ยมันยุ่ง ตอนไม่มีถนนนี่เงียบทั้งวันทั้งคืน พอเริ่มมีเข้าเนี่ยโอ้ตอนแรกเนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ยว่าแหมันเหลือเกินจริงๆ กลางคืนเขามีงานไง ถ้าฝั่งซ้ายมีงานเนี่ยพวกนั้นก็มามาจากฝั่งขวามาดึกดื่นพัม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 มา ก็ฝั่งขวามีงานไอ้ฝั่งซ้ายก็ไป โอ้ต้องกว่าจะขอเขาได้เนี่ยแหมเว้ย แต่ก็ดีแล้วยังดี ขอได้แล้วเงียบเลยก็ยังชั่วหน่อย อยู่กับโลกมาเท่าไหร่กี่ปี คนละกี่ปีกี่เดือน อยู่กับตัวเองมาเท่าไหร่ ร่างกายนี้ เห็นธรรมดาของมันไหม ธรรมดาของมันมีอย่างเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นธรรมดาของมันธรรมดาของโลกนี้ ธรรมดาของความเป็นเราเป็นท่านมีอย่างนี้ ไม่มีอะไรผิดธรรมดาเลย เหตุดี สิ่งที่ปรากฏก็ดี เหตุร้ายสิ่งที่ปรากฏก็ร้ายก็ตรงเหตุตรงผลอยู่อย่างนั้น ไม่ผิด ไม่แปลกประหลาดไม่อะไรเลยธรรมดามีอย่างนี้ น้ำท่วมตายทีละแสนสองแสนธรรมดาโลกเขามีอย่างนี้ โสตวิญญาณังอาดิตัง ความรู้ทางหู เป็นของร้อน ธรรมดา เนี่ยมีอย่างนี้ จะต้องการหรือไม่ต้องการมันไม่เกี่ยวเลยเขาจะมีเขาอย่างนี้ เสียง มีเสียงมีหู มีความรู้ทางหูเกิดขึ้นมีเวทนาเกิดขึ้นมีผัสสะมีเวทนาเกิดขึ้น ทั้งหมดเป็นของร้อน ไม่ให้ได้ยินก็ไม่ได้ จะเลือกก็ไม่ได้ ได้ทั้งที่ต้องการทั้งไม่ต้องการ ตัวผู้ต้องการตัวผู้ไม่ต้องการนั่นตัวนี้ตัวยุ่งตัวนั้นเขาไม่ยุ่งธรรมดาเขามีอย่างนี้นะ ธรรมดามีหูมีเสียงสัมผัสกันก็ต้องเกิดอะไรขึ้นมา ไอ้ตัวผู้คัดเลือก เอาแต่สิ่งดีๆในพวกนี้เรียกแย่ที่สุด มันไม่มีให้เราไอ้สิ่งเหล่านั้นสิ่งที่ดี อย่างเดียว สบายอย่างเดียวไม่มีไม่เคยมีเลย เมื่อดูผ่านมากี่ปีเห็นไหม อยู่กับโลกมากี่ปีอยู่กับ ธาตุขันธ์เหล่านี้มากี่ปี รู้จักธรรมดาของเขาไหม อันนั้นก็ผิดธรรมดาโอ้ยลมแรงเกินไปพายุ ฝนมากเกิน หนาวเกินร้อนเกิน อ้าวอะไรวะธรรมดาเขามีอย่างเนี้ย ร้อนเกินไปเป็นทุกข์มาก ก็ธรรมดาเขามีอย่างเนี้ย ความร้อนขนาดนั้นสัมผัสร่างกาย ดุขังวาสุขังวาดุขมาสุขังวานะดูสิจริงหรือไม่จริง พระเจ้าเทศ แสดงอดิตตปริยายสูตร ทุกบททุกบาททุกคำ จริงหมดทุกอย่าง ความร้อนที่ผ่านมาเนี่ยสัมผัสโอ้โหมันไม่ทุกข์ได้เหรอมันร้อนขนาดนั้น แต่อะไร นี่คือปกติ นี่คือธรรมดาที่เกิดมา ผิดปกติที่ไหนนี่ ใจมันค่อยเงียบลงไปนะ มีสติปัญญาคุ้มครองมันมันค่อยเงียบลงรับความปกติ ยอมรับหลักธรรมชาติ เขามีอย่างนี้ ยังกินจิสมุทัยธรรมัง ขึ้นทันที มีความเกิดขึ้นอย่างนี้แหละเป็นธรรมดา ไม่ว่าจะดีจะร้ายจะอะไรต่ออะไรต่างๆนานา สัพพันตังนิโรธธรรมัง แล้วก็มีความดับไปเป็นธรรมดา ใครจะไปเอาเรื่องเอาราวกับสิ่งเหล่านี้นั่นก่อทุกข์แล้ว ไม่รู้จักตามเป็นจริง หาเรื่องทุกข์ขึ้นมาแล้ว อืมพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านเทศน์อันนั้นน่ะ ชุดเตรียมพร้อมอ่ะเรื่องเนี้ยธรรมดานะ ความตายเป็นธรรมดา แล้วท่านก็ขยายความไปจนหมดทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง อะไรๆธรรมดาไปหมดทั้งนั้นมันก็เขามีอย่างนี้จริงๆ มันถึงย้อนมาเห็นโทษของไอ้ผู้เนี่ย มันรู้ไม่จริง มันใช่อันนั้นผิดให้อันนั้น เหนือกว่าอันนี้ต่ำกว่า อันนี้ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นอันนั้นน่าจะเป็นอย่างงู้น ยุ่งอยู่ผู้เดียวนะ ผู้นี้ผู้เดียวหาแต่เรื่องแต่ราวเพราะความไม่รู้ ไม่ใช่มันจ้องจะหาเรื่องอย่างเดียวนะมันไม่รู้ มันไม่รู้แล้วต้องเป็นอย่างนั้น วุ่นวายต่างๆนานามาจากไอ้ตัวเดียวนั่นแหละไม่รู้นะไม่รู้ว่านี่ทุกข์ ความเกิดเป็นอะไรก็แล้วแต่นะกองทุกข์นั่นน่ะ ยอมรับไหม ไม่ยอมอยากจะได้ความสุขอย่างเดียวมันไม่มี มันก็ไม่รู้ว่า ไม่รู้ก็จะดิ้นไปเรื่อย นี่ทุกข์จริงๆนะรู้ซะรู้ซะนะเกิดเป็นอะไรก็แล้วแต่ กองทุกข์นั่นน่ะ บริวารที่ติดมากับความเกิดอีกเท่าไหร่เนี่ยต่างคนต่างประสบมาเนี่ย เพราะไม่รู้มันจึงต้องดิ้นรนกระเสือกกระสนไป ไขว่คว้าสิ่งนั้นไขว่คว้าสิ่งนี้ไปนั่นตัณหานั่นน่ะ คว้าทุกข์มาอีกแล้วนะทุกข์เก่ายังไม่จบคว้าทุกข์ใหม่มาอีกแล้วเนี่ย ดับสิ่งนี้สิ ดับสิ่งนี้ให้ได้ นิโรธความดับทุกข์ ให้ดำเนินแบบนี้ มรรคทั้งแปด ไม่อยากเป็นทุกข์ต้องทำแบบนี้ให้ได้ โลกเขามีอย่างนี้ธรรมดาเรื่องอะไรไปเป็นทุกข์กับเขา มีอยู่ตลอดกาล เปลี่ยนหน้าหน้าไหนมา ทุกข์ทั้งนั้น เปลี่ยนหน้าร้อนมาทุกข์ไปแบบนึงเปลี่ยนหน้าฝนมาทุกข์แบบนึงเปลี่ยนหน้าหนาวมาทุกข์แบบนึงเอาสิ เปลี่ยนรูปแบบไหนมาก็เอาเถอะนะมันจะไม่เป็นทุกข์เหรอ หาทางออกไม่เจอจมกันอยู่อย่างนี้ ทุกข์แล้วทุกข์เล่า ไม่อยากเป็นทุกข์หาวิธีดับเอาหาวิธีดับเอาเอง ท่านชี้ไว้แล้วบอกไว้แล้ว ใครทำแทนกันไม่ได้อะไรอะไรไม่ได้ทั้งนั้นตัวเองทำตัวสู้ตัวสู้เพื่อตัวเอง ทำเพื่อตัวเอง อืมไปไปไปเถอะ นั่นมาจากไหนนะ อะไรนะฮะ เออ อะไรอ่ะเออ มาเมื่อกี้นี้
ครับผม
เออ
อืม อยากจะมาบวชครับ
อ้าว เออมาจากไหน
มาจากกรุงเทพครับ
ทำอะไร
ครับ
ทำงานอะไร
ก็ ทำธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพครับ
แล้วจะบวชยังไงเนี่ย
ก็
ไม่ใช่งานการล่ะ
อ๋อ ผม ไม่ต้องการ ทางโลกแล้วครับ ก็พร้อมจะเลิกอยู่แล้วครับ
อืม ทางบ้านล่ะ
ครับ
ทางบ้านเป็นไง ญาติพ่อแม่พี่น้อง
ครับผม ก็ คุณแม่ก็ ตอนนี้ก็ฝากพี่ดูแลครับ ก็พูดคุยปรึกษากันเรียบร้อยแล้วครับ
เคยมานี่หรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ ยังไม่เคยเลยครับวันนี้เป็นวันแรกครับ
อยู่ดีมาบวชเลย <laughs> นะเดี๋ยวมาบอกเจ้าอาวาสท่านก่อนนะ
ครับ
อืม เป็นพ่อขาวไปก่อน อ่ะไป
เที่ยวถวายแล้วฝากกฐินนะท่านอาจารย์ แล้วก็ก็ เข้าโรงครัวอีกวันหนึ่ง ก็ ลูกสาวฝากถวายค่ะ
โอ้ฟาดไอติมมาซะจน หน้าตา หน้าไม่เหมือนเดิมแล้วนะ ลิ้นไอติมมัน นั่นแหละ ไม่คำนึงถึงชีวิตเลยในเวลาอร่อยเข้าไปเนี่ย โอ้โห เจ็บไข้ได้ป่วยไม่เกี่ยว <laughs> ใส่ได้ใส่เออ ไปไป